ทีเด็ดบอลวันนี้โดยสังเวียนสนามหญ้า มาถึงคิวของบอลประจำวันอาทิตย์กันแล้วนะครับมาเริ่มกันที่ เอฟ เอ คัพอังกฤษก่อนเลยเชลซีพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันนะคู่นี้เตะกันเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า ครับราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อลูกควบลูกครึ่งผมมองว่าเชลซีหลายนัดที่ผ่านมาค่อนข้างจะดีเลยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดก็ชนะมา สามสอง ด้วยเพราะฉะนั้นในบอลถ้วยผมว่ามีลุ้นไปถึงรอบลึกแน่นอนสำหรับเชลซีและราคาเปิดมาแบบนี้ก็ฟันธงไปเลยครับว่าต่อสิงห์บลูลุ้นกินเต็มและคู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลโอ้โหแดงเดือดกันน่าจะเป็นบอลทุกบอลในลีกเนาะแต่บอลในถ้วยผมก็ว่ามันอีกเหมือนกันแหละครับนะคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อปปครับผมมองว่าแมนยูได้เล่นในบ้านความได้เปรียบเสียงเชียร์มาอยู่แล้วใจมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฟันธงไปเลยว่าลองแมนยูสู้สุดใจและมาดูกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับแอสตันวิลล่าครับคู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มราคาต่อรองเปิดมาที่แอสตันวิลล่าต่อปปครับคู่นี้ผมฟันธงนะเวสต์แฮมในบ้านใช้ได้ไว้ใจได้แน่นอนลองเวสต์แฮมแจ่มจรัสครับและไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับไฟบวกพบกับเลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งราคาต่อรองเปิดมาที่เลเวอร์ต่อหนึ่งลูกครับผมดูจากราคาต่อรองเนี่ยไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่ฟันธงแบบนี้ดีกว่ากดสกอร์สูงดูลุ้นได้ครับอ่าและคู่ที่สองของบุนเดสครับดอร์ทมุนด์พบกับแฟรงก์เฟิร์ตครับคู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งราคาต่อรองเปิดมาที่ดอร์ทมุนด์ต่อหนึ่งลูกครับดอร์ทมุนด์ในบ้านก็ยังไงดีอ่ะเพิ่งชนะบอลถ้วยมาด้วยจะไม่ไปก็กระไรอยู่ใช่ไหมทุกคนฟันธงต่อดอร์ทมุนด์ลุ้นกินเต็มและมาต่อกันที่เซเรียอาอิตาลีครับผมบอกแล้วนะว่าวันนี้คู่ใหญ่จะมาเตะรวมกันเกือบหมดยูเวนตุสพบกับเจนัวครับคู่นี้เตะกันเวลาหกโมงครึ่งราคาต่อรองเปิดมาที่ยูเว่ต่อหนึ่งลูกครับผมว่าคู่นี้ไม่ค่อยน่าเล่นต่อรองสักเท่าไหร่ฟันธงไปเลยว่ากดสกอร์ต่ำพระป่าไม่คว่ำแน่นอนครับและมาต่อกันที่คู่ที่สองครับ อาร์ เอส โรม่าพบกับซัสซูโอโลครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนราคาต่อรองเปิดมาที่โรม่าต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับผมมองว่าโรม่าในบ้านยังไงก็ได้เปรียบครับแล้วก็เดโรซี่ช่วงนี้โอ้โหต้องบอกว่าการคุมทีมของเขาฟอร์มร้อนแรงจริงๆเพราะฉะนั้นฟันธงต่อหมาป่ากรุงโรมโหมเข้าใส่ครับและปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ที่ลาลิก้าสเปนครับแอตเลติโกมาดริดพบกับบาร์เซโลนาโอ้โห บิ๊กแมตช์จริงๆคู่นี้คู่นี้เตะกันเวลาตีสามตั้งเวลาไว้นะครับถ้าใครอยู่ดึกไม่ไหวนะราคาต่อรองก็เปิดมาที่ตาหมีต่อปอปอครับทุกคนครับคู่นี้ก็ผมว่าผลมันจะออกมาเสมอนะครับไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่สำหรับเพราะว่ามันจะโดนหารฟันธงกดสกอร์สูงดูลุ้นได้ครับเป็นไงกันครับสำหรับทีเด็ดบอลประจำวันอาทิตย์ของผมอย่าลืมนะเวลาบอลเข้าเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันบ้างใต้คลิปเนาะอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยการกด subscribe ติดตามให้ผมนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปทีเด็ดของผมแบบคลิปนี้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ